ผลงานเพลงสุดโสภาต้องบอกว่าก็เป็นบุพเพสันนิวาสของเบิร์ดอีก
เออ
ที่ทางผู้ใหญ่เนี่ยได้ ส่งเพลงนี้มาให้เบิร์ดนะครับ
อ่า
พอเบิร์ดได้ฟัง3รอบเบิร์ดบอกผู้จัดการเลยตกลงเลยเอาเพลงนี้
โหเหรอ
โดยที่ไม่มีการแบบว่าขอฟังเพลงอื่นได้ไหม2 3 4
ไม่ต้องเลือกแล้ว
ใช่คือเบิร์ดฟังแล้วเบิร์ดรู้สึกว่าภาษามันเนี่ยสละสลวยมาก
อ่า
แล้วก็เป็นลิเกลิเกมากเลยพี่
เออ
แม่ดาราอยู่บนนภาเดี่ยวเด่นกว่าดาวใช่ไหมดาว
มันใช่ไง สำเนียงหรือภาษามันร้อยมาเป็นแบบภาษาลิเกลิเกอะถ้าเกิดเราพูดแบบนี้เนาะ
ใช่ เบิร์ดก็เลยใช่เบิร์ดก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ดีที่เราจะเป็นการเปิดตัวว่าเราเนี่ยเป็นศิลปินของแกรมมี่แล้วก็เป็นพระเอกลิเกด้วย
ใช่
แล้วเพลงนี้แต่งโดยน้องหนักเตย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เออเออเก่ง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  คือมันเหมือนลงตัวไปซะหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ทีเนี้ยทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองทั้งมาอยู่กับเบิร์ดเดย์ด้วยซึ่งมันมีความเป็นลิเกมาก่อนอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ
หลายๆคนอาจจะรู้จักเราบ้างในวงการลิเกแต่เขายังไม่มีความรู้จักว่าเฮ้ยเบิร์ดเดย์คือศิลปินไทดอลมิวสิกเนาะอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมบ้าง
ครับ ครับสำหรับเบิร์ดเองนะครับนอกจากอาชีพลิเกนะครับที่เบิร์ดได้ทำอยู่ถือว่าเป็นอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้เบิร์ดยังมีหนึ่งบทบาทนะครับก็คือการเป็นนักร้องนะครับศิลปินในบ้านไทดอลมิวสิกสังกัดทีมมิวสิกนะครับเบิร์ดก็ขอฝาก
เออ อืม
ใน part ของการเป็นนักร้องของเบิร์ดด้วยนะครับในงานเพลงแรกสุดโสภานะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ